นะครับมาละ ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบมั้ง นะครับ ผ่านละสวัสดีครับ แนะนำตัวให้หน่อยครับ
ครับผมสุรชัย ส.สมหมายครับ
สุรชัย ส.สมหมายนะครับ หลังโควิดชกกี่ไฟต์แล้วพี่
อะไรครับ
ชกกี่ไฟต์แล้วหลังโควิดมาเนี่ย
สี่ไฟต์แล้วครับ
สี่ไฟต์
ครับผม
นะครับ เป็นยังไงบ้างผลงานเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ มีชนะสองแพ้สอง
ชนะสองแพ้สอง
ครับผม
ล่าสุด
ล่าสุดแพ้สันเพชร
แพ้สันเพชรที่นี่
ครับผม
นะครับ วันนี้เป็นยังไงครับเจอกับใคร
เจอกับ เพชรศักดิ์ชัย เพชรศักดิ์ชัย
เพชรศักดิ์ชัยนะดูเกมการชกเขามาบ้างไหมครับ
ก็ดูครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
เป็นมวยฝีมือครับ
มวยฝีมือ
ครับผม
พี่ล่ะ
ผมก็มวยเข่าบู
มวยบู๊มวยเข่าฝีมือก็ได้
ครับผม ครับผม
นะครับ
ได้หมดครับ
ได้หมดเหมือนกัน วันนี้คุมมากี่โล
ประมาณสี่ห้ากิโลครับผม
สี่ห้ากิโลแต่ว่าน่าจะทำมาโอเคเลย
ครับผม
นะครับลดกี่โลครับวันนี้
วันนี้ครับ
ลดเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อเช้าเกินไปจุดสี่ครับ
จุดสี่ได้ได้วิ่งได้อะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่วิ่งเลย
ครับผม
นะครับโอ้โหแนว
เข้าห้องน้ำขึ้นช่าง
เดินไปเดินมาห้องน้ำขึ้นชั่งเลย อ่านะครับสามฟอร์มหลัง
ก็ชนะเพชรนาคาชนะนาวาเอกก็แพ้สันเพชรครับ
อืมนะครับเอาฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับ
ก็ช่วยเชียร์กันเยอะๆครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ฮะมาเร็วเคลมเร็วใช้คำนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ